ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot วันนี้เรามาทำคลิป 12 ราศีสำหรับคลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2563 ใครที่ทราบลัคนาดูแบบลัคนาได้นะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาสามารถดูวันเดือนเกิดของคุณในคลิปของแม่หมอว่าเป็นคนราศีกุมภ์หรือเปล่านะ แล้วก็มันเป็นการดูดวงโดยรวม หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะคะ ยังไงก็หวังว่าจะได้ guideline ดีๆในการเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็สำหรับอารมณ์ความรู้สึกของคนลัคนาราศีกุมภ์นะคะ เรียกได้ว่าเดือนตุลาคมที่จะถึงเนี้ย มันมีเรื่องราวบางอย่างที่คุณนั้นรู้สึกได้นะคะ ว่าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์ให้ความสำคัญกับ การอย่างรู้จิตใจของคุณเองอะค่ะ คุณอยากจะฟังเสียงหัวใจของคุณเองให้ชัดมากยิ่งขึ้น อยากจะใช้ชีวิตให้มีอิสระมากยิ่งขึ้น อะไรที่มันเคยผ่านมามันเหมือนกับแม่น้ำที่แบบเป็นคลื่นระลอกลูกใหญ่นะ ที่เข้ามากระทบในชีวิตของคุณ มันทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มีอุปสรรคปัญหา มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา มีเรื่องราวในชีวิตที่เข้ามาทดสอบจิตใจของคุณอยู่เสมอ คุณก็เลยพยายามที่จะ เข้าสู่ จิตวิญญาณหรือว่าการฟังเสียงหัวใจ การทำตามจิตใจ ใครบางคนในที่นี้อาจจะไปปฏิบัติธรรม หรือว่าอยากที่จะปลีกวิเวก ปลีกตัวออกไป ใช้ชีวิตอย่างสงบสงบ ออกไปเดินทาง ไปสัมผัสธรรมชาติ ไปใช้ชีวิตอิสระอย่างที่ใจอยากจะได้นะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินค่ะ ก็ช่วงนี้อาจจะมีการเงินเข้ามาจากการงานหรืองานอดิเรกที่คุณชอบนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีเงินเข้ามาพอเหมาะพอควร เรียกว่าใครหวังอะไรไว้ก็จะได้ดั่งใจหวัง มีความสุข มีความสำเร็จ และก็มีความเหนื่อยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่จะต้องแบบคอยทำงานเพื่อที่จะให้มันได้เงินในส่วนนี้ค่ะ เรียกว่าอาจจะไม่ใช่เงินที่มาจากโชคฟุกๆเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นโชคที่ได้จาก การงาน การลงมือทำ คุณจะต้องออกแรงเหนื่อยก่อนถึงจะได้เงินเข้ามานะคะ เพราะงั้นเดือนนี้ก็เรียกว่าอุ่นกายสบายใจในเรื่องของการเงินนะคะ ค่อนข้างจะมีมาพอสมควรให้ได้มีความสุขความอิ่มเอมใจ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงาน หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาให้โอกาสในการทำงาน แล้วก็มันเป็นเรื่องที่คุณนั้นรู้สึกไม่ค่อยจะชอบมาพากลสักเท่าไหร่นะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ส่งผลร้ายกับคุณหรือเปล่า หรือมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณนั้นไม่อยากจะทำเลยอะ อยากจะหลีกเลี่ยง อยากจะหลบซ้ายหลบขวา เจ้านายมาแล้วฉันหนีก่อนดีกว่าอะไรแบบเนี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตของคุณ หรือว่างานที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็หวังดีนะ คิดว่ามันอาจจะสร้าง อนาคตให้กับคุณได้ หรือว่าอาจจะทำให้คุณได้พัฒนาอะไรบางอย่าง แต่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากจะได้มันเลย <laughs> มันดูเหนื่อยโดยใช่เหตุ แล้วคุณก็รู้สึกอยากจะตัดภาระบางอย่างในการทำงานออกไป เพื่อที่จะให้คุณไม่ต้องแบกรับอะไรมากจนเกินไปอะค่ะ คนลัคนาราศีกุมเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าภาระในเดือนนี้มันเยอะเกินไป คุณอยากจะเลี่ยงงานบางอย่าง อยากจะเจียดงานบางอย่างให้คนอื่นทำ หรือว่าอาจจะปฏิเสธงานบางอย่างที่มันไม่ได้ส่งเสริมคุณนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะงานเข้าเยอะจนแบบบริหารจัดการไม่ทัน ก็เลยต้องตัดสินใจว่างานไหนที่ฉันทำไหวฉันจะทำ งานไหนที่ไม่ไหวก็ต้องตัดแล้วล่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้อาจจะมีภาระหนักอกหนักใจเนาะ อาจจะมี อะไรเข้ามาสะกิดต่อมสำหรับคนโสดนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบอ๋อช่วงนี้อยากจะมีคู่เหลือเกิน แต่ไม่มีใครเข้ามาเลย หรืออาจจะมีคนเข้ามาแต่มันไม่ใช่สเปคฉัน มันอาจจะเด็กเกินไป หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีความแบบมีอีโก้เยอะ ดูแข็ง ดูเป็นคนที่ ไม่น่าจะเข้าหาง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกลำบากใจ อะไรที่อยากจะได้ก็ไม่มา อะไรที่มาก็ไม่อยากจะได้ แต่ก็อยากจะลงจากคาน จะเอายังไงก็ต้องตัดสินใจกันดูนะคะสำหรับคนโสดในเดือนนี้ ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะ ช่วงเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า มันมีภาระทางการงานการทำงานอะไรของเขาอะแหละ มันทำให้เขาหรือคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ในการพูดจาพูดคุย อาจจะมีความรู้สึกว่าแหมมันห่างหายกันไปนะ ทั้งที่มันเพิ่งเริ่มต้นอะไรพวกนี้ มันก็เลยเหมือนคุณเองก็หวั่นๆใจอยู่เหมือนกันว่าเขาจะหายไปหรือเปล่านะ หรือว่าเขาจะตัดขาดความสัมพันธ์คุณไปคุยกับคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าบริหารการงานการเงินกันค่อนข้างจะหนักหน่วงนะ เพราะงั้นคู่ของคุณอาจจะรู้สึกงอน รู้สึกน้อยใจ รู้สึกดราม่า ขอให้คุณบริหารในเรื่องของงาน แล้วก็ความสัมพันธ์กับเขาบ้างนะคะ เจียดเวลาให้เขาหน่อย อาจจะหยอดบ้างนิดนึง ส่งเมสเสจบ้างนิดหน่อย เพื่อให้เขายังรู้ว่าคุณยังแคร์เขาอยู่นะ ไม่ได้บ้างานจนเกินไป ส่วนคนที่มีครอบครัวนะคะ ช่วงเดือนนี้ก็เรียกได้ว่าทำงานกันจนลืมสุขภาพ ลืมคนรักกันไปเลยทีเดียวนะคะ ก็อาจจะจัดว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่มันแบบเหมือนก็ต้องคุยกันหันหน้าเข้ามาคุยกันเนาะว่าแบบ ขอทำงานตรงนี้นะ ยังไงก็อาจจะต้องให้เธอแบบช่วยเรื่องของงานบ้าน หรือว่าบริหารจัดการระหว่างงานบ้านกับงานส่วนตัวให้มันชัดเจนนะคะ คู่ของคุณจะได้ไม่นอย ไม่มีปัญหา ไม่มาสร้างภาระทั้งทางความสัมพันธ์ และก็ทางการงานให้กับคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงเดือนนี้ค่ะ มองว่ามันก็อาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง คุณอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพ อาจจะต้องไปโรงพยาบาล อาจจะต้อง ดูแลความสำคัญให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่วางแผนอนาคตจะมีครอบครัวจะมีบุตรจะแต่งงานอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องไปเช็คสุขภาพเช็คในเรื่องของโรคประจำตัวกันก่อนนะมันอาจจะมีบางอย่างที่ต้องให้ความใส่ใจความดูแลและคุณอาจจะต้องดูแลสุขภาพก่อนที่จะต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะยังไงช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่โอเคแหละก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนอกจากอาจจะเป็นโรคเก่าๆโรคเดิมๆโรคเรื้อรังโรคประจำตัวอะไรพวกนี้ค่ะขอให้ไปตรวจเช็คไปหมั่นตรวจสอบหมั่นไปหาหมอตามใบนัดแพทย์อะไรพวกนี้นะคะ ส่วนคำแนะนำสำหรับเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีกุมนะคะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองเยอะๆ มันอาจจะมีบางอย่างที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่คุณเองก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจรับฟังในช่วงนี้ค่ะเพราะงั้นอาจจะผ่านการนั่งสมาธิหรืออาจจะผ่านการแบบ ไต่ตองใคร่ครวญกับชีวิตนะคะเพื่อให้คุณนั้นได้ยินเสียงบางอย่างที่เขาบอกเพื่อไกด์ไลน์เพื่อนำทางให้คุณนั้นไปสู่สิ่งที่ถูกต้องในชีวิตและขอให้เชื่อมั่นนะคะว่าชีวิตของคุณนั้นมีตัวเลือกเสมอความรักของคุณก็เช่นกันค่ะมีทางเลือกเสมอคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกจำกัดกับความรักนะคะขอให้คุณรู้ว่าไม่ว่าจะตัดสินใจในรูปแบบไหนคุณจะมีทางเลือกสำหรับความรักมันจะมีทางออกให้กับคุณเสมออย่างแน่นอน และก็ขอให้คุณรับด้วยความชื่นชมยินดีนะคะการที่มีคนมาให้ความสนับสนุนชื่นชมให้ความรักกับคุณ ขอให้คุณรับไว้ด้วยความขอบคุณแล้วก็ความยินดีค่ะยินดีที่จะรับในสิ่งที่คุณนั้นสมควรที่จะได้รับนะคะขอบคุณพวกเขาออกไปอย่างใจจริงแล้วก็จริงใจสร้างความเชื่อมั่นต่อกันและกันนะคะแล้วก็อะไรก็ตามนะคะที่เป็นเสียงของคุณที่จะแบ่งปันให้กับโลกใบนี้ได้ค่ะขอให้คุณพูดออกมาให้มันชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคุณคุณอาจจะพูดอาจจะเขียนอาจจะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านั้นให้กับคนรอบข้างรอบตัวสื่อสารความต้องการของคุณแบ่งปันคำพูดของคุณให้กับคนรอบข้างบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของการพูดคุยการสนทนากับคนรักกับครอบครัวกับคนรอบตัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานนะคะขอให้คุณให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้และขอให้คุณเชื่อว่าสวรรค์บนโลกใบนี้มีอยู่จริงนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า มันเป็นไปได้สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณสามารถที่จะทำให้โลกใบนี้เป็นสวรรค์สำหรับคุณได้ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะมันเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าธรรมชาตินะคะทุกอย่างมันมีความ balance ความสมดุลคุณไม่ได้ดีกว่าใครแล้วก็ไม่ได้มีใครที่ดีกว่าคุณขอให้คุณเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปได้และโลกใบนี้นั้นจะมีความสุขเหมือนกับสวรรค์และคุณก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขเหมือนกับได้อยู่ในดินแดนของพระเจ้าเช่นเดียวกันเปลี่ยนที่ความคิดของคุณและทุกอย่างจะเปลี่ยนตามคุณนะคะ สำหรับบทสรุปของเดือนตุลาคมของลัคนาราศีกุมนะคะ เรียกได้ว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเริ่มมี inner sound นะ อารมณ์แบบอยากจะฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อยากจะใช้ชีวิตให้เป็นอิสระมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ค่อนข้างจะมีเข้ามานะคะ แล้วก็การงานนี่ก็ค่อนข้างจะเยอะ จนคุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงงานบางงานที่มันไม่จำเป็น แล้วก็ตัดงานบางอย่างออกไป เพื่อที่จะให้คุณนั้นได้มีเวลาอยู่กับคนรักด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าคนโสดเนี่ยช่วงนี้อาจจะอยู่ในสภาวะของการอยากจะได้ใครสักคนนะคะ แต่ก็ยังไม่เจอคนถูกใจสักเท่าไหร่ หรือบางทีมาแล้วมันก็เลือกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่สำหรับคนที่มีคนคุยช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งกับงานจนลืมความสัมพันธ์ของคนที่คุณคุยอยู่นะคะ คนที่มีคู่หรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะต้อง balance เรื่องของงานกับคู่ของคุณ เพื่อที่จะให้เขานั้นเห็นถึงความใส่ใจของความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ อย่าปล่อยให้คู่ของคุณน้อยมากจนเกินไป มันอาจจะส่งผลกับการงานและชีวิตคู่ได้นะคะ เรื่องของสุขภาพก็ใครที่มีโรคประจำตัวต้องไปหาหมอขอให้ใส่ใจในเรื่องของการนัด การพบแพทย์นะคะ อย่าให้มันขาดหรือว่าอะไรที่คุณควรจะไปตรวจเช็คสุขภาพสำหรับคนที่อยากจะมีครอบครัวอะไรพวกนี้นะคะ ก็ขอให้ไปทำให้มันเรียบร้อยนะคะ ส่วนคำแนะนำไพ่ก็คือการฟังเสียงหัวใจของคุณเอง ขอให้คุณเชื่อว่าคุณนั้นมีทางเลือกและทางออกในความรักความสัมพันธ์เสมอ รับในเรื่องของความชื่นชมยินดี จากคนรอบข้าง และขอบคุณเขาด้วยความจริงใจนะคะขอให้คุณนั้นส่งทอดถ่ายทอดเสียงของคุณออกไปให้คนรอบข้างได้รับรู้ถึงสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณนั้นรู้สึกดีหวังดีปรารถนาดีก็ขอให้พูดออกไปให้ชัดเจน ให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการพูดคุยการเจรจากันนะคะ และขอให้คุณเชื่อว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เท่าเทียมกันเสมอ คุณสามารถสร้างสวรรค์เล็กๆเฮเว่นในชีวิตของคุณได้นะคะ ขอให้คุณเชื่อว่าโลกใบนี้เป็นเสมือนสวรรค์บนดินของคุณและคุณจะได้รับพรจากพระเจ้า ให้มีความสุขกับสวรรค์บนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้มันเป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะ ยังไงก็ขอให้ได้ประโยชน์ดีๆจากการ guideline บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ ขอให้คุณทุกคนนะคะ พบความสุขความสมหวังความเป็นดั่งใจปรารถนาและความสมดุลในชีวิตของคุณนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจการกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ